กราบสวัสดีค่ะ My Life in Thailand วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ และก็บอกเล่าสิ่งที่ผ่านมาให้ฟังนะคะ ก็คือย้อนวันวานของการเป็นเด็กอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปีนะเล่าถึงครอบครัวสมัยก่อนให้ฟังก่อนที่เราจะไปฟังก็คืออยากจะบอกว่าอยากจะเตือนสติเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะเล่าประสบการณ์หากใครมีอะไรดีๆ อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านที่เข้ามาอ่านหรือเข้ามาฟังค่ะนะคะ ไปฟังกันเลย เพื่อนๆค่ะเมื่อก่อนนะคะ ครอบครัวของแม่ตุ๊กเป็นครอบครัวที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ ก็คือข้าวข้าวโพดมันนะคะ จะทำอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ การทำสวนมะม่วงหรือสวนอะไรจะยังไม่ทำเพราะไม่มีไม่มีต้นทุนในการทำเนาะครอบครัวก็อยู่ในฐานะที่ว่าหาเช้ากินค่ำนะคะ ก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แต่ว่าเรามีพื้นที่ทำการเกษตรนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเมื่อ สิบสามถึงสิบสี่ ปีตอนนั้นแม่ตุ๊กยังเด็กเนาะตอนนั้นอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปีนะคะ พ่อเนี่ยไปออกรถไถนานะคะ ให้น้องชายของแม่นะคะ เขาจะเอารถนั้นไปทำนา มันก็จะได้รถเขาเรียกว่าคูโบต้าเดินตามนะคะนะคะ เอาไปไถนาแล้วช่วงนั้นนะคะบริษัทของรถเขาจะมีใบคูปองชิงโชคนะคะ แล้วก็มันจะมีโชคหมายถึงว่าแต่ละระดับการถูกรางวัลแตกต่างกันไปโชคใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเงินหนึ่งล้านบาทนะคะ ช่วงนั้นน่ะที่ไปออกรถให้น้าชายน้าชายเขาไม่เอาคูปองนะคะ เขายกให้พ่อนะคะ แล้วพ่อก็เขียนชื่อ เขียนที่อยู่ทุกอย่างครบสมบูรณ์อย่างที่บริษัทเขาแนะนำมานะคะ แล้วไม่นานค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนให้หลังนะคะ เมื่อบริษัทของเขาได้จับคูปองนะคะ ก็จะมีเด็กรุ่นประมาณ สิบห้า ปีก็มีคนหนึ่งที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง พ่อตัวก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้น ได้เงินสดทั้งหมดหนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ เงินหนึ่งล้านบาทนั้นพ่อไปทำอะไร ช่วงนั้นกำลังบูมมากเลยกำลังฮิตมากเลย เพราะว่ามันไม่มีนะคะ นั่นก็คือซื้อรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวเนี่ยราคาค่อนข้างแพงมากนะคะนะคะ อยู่ที่คันหนึ่งก็เป็นเกือบล้านบาท นั้นหนึ่งล้านบาทเลยค่ะ ถ้าออกใหม่ๆล้านสองประมาณล้านสามนี่แหละค่ะนะคะ พ่อเอาเงินไปดาวประมาณสี่แสน เหลืออยู่หกแสน พ่อเอาไปทำอะไรบ้าง เอาไปซื้อรถมือสอง นั่นก็คือรถลาก นั่นก็คือรถสิบล้อนะ เอามาต่อให้รถมาต่อเอ่อเสริมสักหน่อยให้รถเกี่ยวข้าวเราสามารถขึ้นไปได้ ทำขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้รถเกี่ยวข้าวขึ้นไปได้ ก็ซื้อมาประมาณ สามแสนบาทนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ประมาณเอ่อ ไปสี่ไปอีกสามนะคะก็เหลืออีกสามนะคะก็ พ่อก็เก็บไว้หมุนเวียนนะคะแล้วก็จ่ายลูกน้องแล้วก็ซื้อน้ำมันนะคะนะคะแล้วก็ เพื่อนเพื่อนค่ะถามว่าช่วงนั้นน่ะ ราคาต่อหนึ่งไร่เนี่ย มันเท่าไหร่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งไร่นะคะ พ่อเกี่ยวข้าวช่วงนั้นน่ะอาจจะยังไม่มีคนรู้จักมากแต่ว่าเกี่ยวทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเกี่ยวไม่ไหวค่ะต้องมีคนช่วยเปลี่ยนนะคะก็จะมีสองทีมนะคะ พ่อเกี่ยวไม่ไหวแล้วตอนนั้นก็เริ่มเป็นคนที่รับงานอย่างเดียวอืมวันหนึ่งเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเกี่ยวประมาณหกสิบ ถึงเจ็ดสิบไร่นะคะเพื่อนๆคูณไปเลยห้าร้อยบางบางบางพื้นที่แปดร้อย นะคะที่ว่า หนึ่งพัน นี้น้อยเพราะว่า อ่าอันนี้คือไปเก็บงานของรถคันอื่นเขานะคะตีห้าร้อยถึงแปดร้อยบาท นะคะแล้วเกี่ยววันหนึ่งน่ะหกสิบถึงเจ็ดสิบไร่ถามว่าเงินมันได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะนะคะได้เยอะมากเลยแล้วช่วงทำไมถึงรู้ว่าได้เยอะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะช่วงที่แม่ตุ๊กอายุ สิบสามสิบสี่ ปีแม่ตุ๊กอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปและพี่ชายแม่ตุ๊กก็ไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปเราจะทำงานเป็นครอบครัวค่ะนะคะก็จะช่วยกันเกี่ยวข้าวแม่ตุ๊กจะมีหน้าที่มัดกระสอบข้าวยกกระสอบข้าวแล้วก็มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือไปเก็บเงินนะคะ นะคะแล้วก็เอาเงินมาฝากไว้ที่แม่นะคะส่วนพ่อเป็นคนรับงานค่ะแล้วก็ย้ายโยกรถไปตามงานต่างๆนะคะแล้ว พอแม่ตุ๊กเก็บเงินเสร็จแม่ตุ๊กก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองก็คือรองข้าวรองข้าวหมายถึงการเอากระสอบข้าวเนี่ยมาลองแล้วก็มัดด้วยไม้ เขาเรียกว่าอะไรตอกนะคะไม้ตอกอะไรเงี้ยค่ะนะคะพอ ทำอยู่อย่างนี้บ่อยๆทุกวันมันชินแล้วอีกอย่างหนึ่งเงินมันก็ได้เยอะนะคะเงินได้เยอะแล้ว มันก็น่าจะรวยสินะคะจริงๆแล้วคนอื่นเขาทำมันรวยมันเก็บเงินคนที่ทำแล้วเก็บน่ะรวยแต่คนที่ทำแล้วไม่เก็บ ทำยังไงก็ไม่รวยมาฟังกันเลยนะคะว่าทำไมถึงไม่รวย เก็บเงินได้นะคะในตำบลในอำเภอของแม่ตุ๊กเนี่ยมันก็จะเป็นหมู่บ้านที่ขนาดใหญ่แล้วหลายๆหมู่บ้านใกล้เคียงกันแล้วสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดก็คือการมีงานขาวดำนะคะพ่อของแม่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันค่ะนะคะ เล่นการพนันนะคะ ได้เงินมาคนสมัยก่อน เวลามีเงินนะมาจะไม่ค่อยไปฝากไว้ธนาคารเก็บออมไว้ที่บ้านแล้วไปฝากทีเดียวนะคะ เก็บแม่ตุ๊กคนเก็บแม่ก็จะเป็นคนเก็บต่อนะคะ แล้วพอมีงานขาวดำพ่อก็จะกลับมาแล้วก็มาเอาเงินไปนะคะแม่ไม่ให้ก็ทะเลาะกันบางครั้งก็ตบตีกันนะคะแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยมากนะคะทุกๆครั้งที่มีงานขาวดำนะคะตบตีทะเลาะกันบ่อยมากแล้ว คนที่ทำงานหนักก็คือใช่อยู่ก็จะเป็นพ่อแล้วก็พี่ชายและก็รองจากมาก็เป็นตุ๊กนะคะก็คือเราทำงานเป็นครอบครัวส่วนแม่ก็พอๆกับตุ๊กนะคะแม่ก็ลองข้าวเหมือนกันเราทุกคนทำงานช่วยกัน แต่เงินไม่เหลือเพราะว่าพ่อเป็นคนเล่นการพนันเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าผีพนันนะคะแล้ว เงินน่ะ แทนที่จะไปฝากธนาคารไม่หรอกค่ะเพราะว่าเงินมันต้องหมุนเวียนซื้อน้ำมันด้วยแล้วก็จ่ายลูกน้องด้วยพอเราเก็บทักพักกะจะเอาไปฝาก จะกะจะไปซื้อทองเก็บไว้ไม่ มันมีเรื่องที่จะออกก็คืองานขาวดำ คืนหนึ่งคืนหนึ่งมันมันไม่ใช่ว่าแค่คืนเดียวใช่ไหมคะประมาณ สองสาม คืนนะคะที่เขาเอาเอ่อจัดงานขาวดำกันนะคะต่อหนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งหนึ่งคนเสียชีวิตนะเนาะก็ หมดไปต่อคืนก็ สามสี่ หมื่นก็มีนะคะเป็นต่อต่อหนึ่งขาวดำก็ประมาณเป็นแสนก็มีค่ะหมด จากการเล่นพนันของพ่อนะคะเราทะเลาะกันบ่อยแล้วช่วงนั้นนะแม่ตุ๊กก็อายุสิบสี่ย่างสิบห้าละตัดสินใจค่ะนะคะเข้าไปที่หลังบ้านแล้วไปเอามอไซค์ขับไปเบิ้ลเลยค่ะในวงกลางพนันนั่นแหละค่ะ คนอ้อมล้อมกันเต็มเลยค่ะนะคะแม่ตุ๊กก็เข้าไปเบิ้ลใส่กลางวงขับไปหาพ่อนะคะแต่ก่อนที่จะขับไปกลางวงแม่ตุ๊กถามว่าพ่อจะกลับบ้านไม่กลับ จะกลับไม่กลับ นะถามอย่างนี้เลยพ่อจะหยุดไม่หยุดจะกลับไม่กลับย้ำสองรอบสามรอบไม่ไม่ลุกไม่กลับบอก แม่ตุ๊กเบิ้ลขับผ่ากลางทันทีค่ะ กลับไปถึงบ้าน จะรอดเหรอคะ ไม้เรียวลงค่ะนะคะแม่ตุ๊กก็ร้องไห้โวยวายเลยค่ะไม่ทำงานช่วยประมาณเกือบอาทิตย์นะคะอืมพี่ชายก็เป็นคนที่ว่า ทำงานหนักอดหลับอดนอนเราก็สงสารเนาะนะคะ มีบ้านหมดบ้านมีรถหมดบทหมดรถนะคะอืมหลังจากที่เล่นเล่นมาบ่อยมากเงินที่เคยเก็บได้เยอะมันก็น้อยลงน้อยลงแถมนะคะ งานมันไม่ได้มีตลอดนะคะไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะคะอืม รถก็ไม่ได้ดีตลอดไปเพราะว่ายิ่งเก่ายิ่งแก่ยิ่งเสียนะคะอืมมันก็ต้องได้ซ่อมได้เปลี่ยนอะไหล่แล้วเงินที่สูญเสียไปกับ งานขาวดำมันมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวแล้วจบเนาะมันก็จะมีรายต่อๆไปนะคะหมดหมดหมดพอนี้ เอ่อ ต้องเปลี่ยนอะไหล่รถค่อนข้างที่จะหลายแสนนะคะเพราะว่าเราใช้มาเป็นเป็นเวลาสามปีมันต้องเปลี่ยนละนะลูกล้อข้างล่างเทรลเลอร์เขาเขาเรียกว่าไอ้ไอ้ตัวข้างล่างนะคะนะคะ ตีนตะขาบเขาด้วยต้องเปลี่ยนด้วยแต่ไม่มีเงินไปกู้ค่ะนะคะไปกู้ธกสนะคะเอามาลงทุนอีกเงินหมดค่ะนะคะไปกับการเล่นของพ่อเราทะเลาะ กันบ่อยมากแล้วพ่อไปแอบกู้ไปแอบกู้ธกส แล้วมันมีกลุ่มธกสของเขาเองด้วยค่ะนะคะแล้ว เขาก็จะไปทางกลุ่มกลุ่มพวกนั้นเขาก็เล่นกันทั้งนั้นแหละค่ะนะคะไปไป กูเซ็นมึงมึงเซ็นกูประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะรับประกันกันไปประกันกันมาเออเนี่ยค่ะไปเอาเงินมาพอได้เงินจากเกี่ยวข้าวมาบ้าง แทนที่จะเก็บไว้ไปคืนธกสไม่ค่ะ ศพที่ไหนไปเล่นศพที่ไหนไปเล่นนะคะ หนี้ บ้านก็เลยเป็นหนี้ธกสเพราะเอาเงินธกสมานะคะจนป่านนี้นะคะรถนะคะเมื่อก่อนพอมีรถเกี่ยวข้าวมันก็พอจะมีเงินเจียดที่จะไปซื้อรถยนต์ใช่ไหมคะรถ อืมรถก็มี แล้ว พอใกล้จะจ่ายหมด เอาไปเอาเงินออก ไม่รู้นะเป็นชื่อของพ่อนะคะรถคันเป็นชื่อของพ่อเอาเงินออกมาไปไหนคะที่เดิม หมดบ้านหมดรถไปกับการพนันนะคะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยากบอกว่าหนี้ของบ้านธกสก็ยังมีอยู่ แม่ค่ะแม่เป็นคนรับต่อช่วง แม่บอกว่า ตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่นะคะแกทะเลาะกันไม่เคยกลับมาคืนดีกันละทะเลาะกันแล้วบอกว่า ตายสองรอบก็ไม่หมดหนี้บอกอย่างนี้เลยค่ะนะคะ อืมแล้วทีนี้ก็ไม่หมดจริงๆค่ะอยู่ประมาณเกือบสี่แสน สี่แสนเหลือสี่แสนนะคะนี่นะคะอืมตอนนี้แม่ก็ต้องรับภาระหนี้หนี้แทนพ่อไปนะคะ นี่นะคะคู่เขาเรียกว่าคู่สมรสเนาะรับอืมตอนแรกเขาว่าจะยกพ่อแม่อายุมากแล้วเขาจะยกมาให้ลูกให้หลานลูกลูกไม่เอาค่ะลูกไม่เอาสักคนค่ะนะคะ เงินนี้เราไม่รับค่ะนะคะมันก็ต้องมีคนหนึ่งที่รับนั่นก็เขาก็ต้องเอาแม่มารับแทนนี่ธกสโอเคแม่รับแทนนะคะอยากบอกเพื่อนๆว่าใครที่เคยเจอประสบการณ์อย่างนี้บ้างนะคะ นะคะตุ๊กอยากบอกว่าครอบครัวของตุ๊กผ่านอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าการพนันมันไม่ได้ทำให้คนร่ำรวยนะคะ นะคะมันจะทำให้คนจนลงเรื่อยๆและก็เสพ ไปเรื่อยๆ เหมือนคนเหมือนผีพนันเข้าสิงไปละค่ะ มันหยุดยากมากเลยนะ คนที่เล่นไม่ทุกเห็นเยอะเลยอะเนี่ยขับรถกันทั้งวันนะคะ อืม ป่านนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ หัวนี่งอกกันแล้วนะคะ ตั้งแต่หัวดำตอนนี้หัวงอก ก็ยังไม่เห็นจะรวยกันสักคนเลยค่ะนะคะ อืม บ้านก็ไม่เห็นจะหลังใหญ่เลย ยังหลังเท่าเดิม เผลอๆหลังเล็กกว่าเดิมอีก เพราะว่าขายชั้นบนเหลือแต่ข้างล่างเป็นปูน อืม นะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใครมีประสบการณ์ด้านนี้มาเล่าสู่กันฟัง แถวบ้านเพื่อนๆเขามีกันอย่างนี้มั้งไหมนะคะ บ้านแม่ตุ๊กยังมีอยู่นะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ